เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบักจุดกูดครับผม อุ้ย หางเท่านิ้วก้อยเลยครับผม พี่น้องได้ยินหรอวะ นี่พี่น้อง นี่แต้มแล้วครับผม เอา แต้มแรกมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะ ผมกับพาพี่น้อง มาใส่กับวงเดือนอีกแล้วครับผมเหยื่อกองข้าวแตกครับผมมื้อนี้ มีเหยื่อกองข้าวแตก กับสูตรเหยื่อ ยาปรับผ้านุ่มเด้อครับผมมื้อนี้ พี่น้อง เราจะมาลุ้นกันครับว่าเหยื่อกองข้าวแตกสูตรกองข้าวแตกกับสูตรยาปรับผ้านุ่ม ตัวใดสิกินดีกว่ากันเด้อครับผมครับพี่น้องไปลุยกันเลยครับผม นี่แม่ครับพี่น้องทางหนูไหม อุ้ยมันวิ่งไปวิ่งมานี่ครับผม ผมจะใส่ตรงนี้ด้วยครับผมนี่พี่น้องวิธีใส่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นะครับ นี่วิธีใส่ครับผม เรียบร้อยครับผม
สวัสดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนครับผม เช้านี้ผมก็จะพาพี่น้องมายามกับดักหนู ที่ผมใส่มื้อวานนี้ครับผม
พี่น้องลุ้นเบิ่งพี่น้อง กินแต่บ่ลั่นแหม เอาพี่น้อง ลุ้นอีกแล้วครับผม มันสิถืกบ่ เอ้าพี่น้อง ผมว่ามีแต้ม มีแต้ม หลังนี้มีแต้มเลยครับผม อุ้ย หนูอิหยัง โอ้ย พี่น้อง หนูน้อยเอากินก่อน เรียบร้อยเลย หนูน้อยมากินก่อนครับผม หนูน้อยเกินครับ ใส่ไว้อีกคืนครับผม ใส่ไว้อีกคืนเบิ่ง นี่ครับผม ใส่ไว้อีกคืนหนึ่ง ถืกหนูน้อยโพด หนูมันมาหาแทะหาหอย กินหอยตามหมู่นี่ล่ะครับ ยามเบิ่งหลังนี่พี่น้อง กองข้าวสิแตกบ่ นั่น นั่น อุ้ย พี่น้อง มันกัดสายไหมครับ ตัวน้อยๆกัดสายไหม ผมว่าบ่แม่นดอกพี่น้อง มันมีตัวมากัดมันอีกไหม ตัวน้อยมันถืก แล้วก็มี น่าจะมีตัวอื่นมากัดมันไหมหัวขาดมาด้วย น่าจะมีตัวมาเอามันไหม เอา นี่ สายขาดหมดเลยครับผม มีตัวมากัดมัน เอาใส่อีก เอาพี่น้องยามอีกหลังด้วยครับ ใส่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง กินตะบลันไหม นี่พี่น้องขุยมันไหม อุ้ย เบิ่งมัน เกียร์แถวนี้ ปลาแทบพังครับ ใส่กับดักบ่กินไหมครับผม ขุยมันหมดแล้วพี่น้อง รุ่นอีกหลังด้วยครับ พี่น้อง มีหยังบ่ พี่น้อง พี่น้องได้ยินหยังบ่ เห็นไหม นี่พี่น้อง นี่แต้มแล้วครับผม เอา แต้มแรกมาแล้วครับผม สองขาเลยครับผม กดก่อนด้วยครับ เอาพี่น้องนี่พี่น้อง เอาพี่น้อง นี่ครับผม ใส่พ่อได้กินอยู่ครับผม เนี่ย โอเคพี่น้องเก็บก่อน
มีงานว่าไม้มีกี่งวน ใช่ตัวบอก นี่ใส่ผิดบอลวะ เอออยู่ที่ได้ห้ามเลย ใส่ผิดบอลบ้าเอ้ยประตูว่าประมาณ
เอา ถือหนูน้อยครับผม พี่น้อง โอ้ย ถือหนูน้อยครับผมหนูพุกน้อย โอเคครับผมมานี่ โอเคครับผม เสร็จแล้วครับ เอาพี่น้องหลังสุดท้ายสองหลังสุดท้ายครับผม แตกอยู่ป่ะ
แตกแตก
เอา มันแมนอยู่บ่บ่ได้ใส่อะ
พี่น้าไหมพี่น้า แต่ บ่าย
ผิดที่ครับ
งามงามงาม
เอาอ้ายเปิดเบิ่งก่อนแล้ว ใส่งามเพิ่นว่า ใส่หำเติง เอาพี่น้องใส่เดียวกันครับผม มีตัวมากัดหางมัน
พอดีครั้งละสนิ
โอเคครับ ปลดคนครับผม เอาพี่น้องสรุปแต้มของอ้ายเพื่อนครับผม3ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ
พอดีงาม
ใส่งามอยู่เนาะ มันจะตัวน้อยๆไหม เอาสรุปแต้มเด้อพี่น้องนี่ตัวน้อยๆได้หาตัวครับผมกับดัก16หลังครับ โอเคครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
ตามด่างถึงเป็น
เจอกันพรุ่งนี้อีกครับ อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับเช้ามื้อที่สองครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาเก็บกับดักครับผม กับดักที่ผมวางไว้มื้อวานนะครับ มื้อก่อนนะครับผม เนื่องจากเมื่อคืนฝนมันตกครับพี่น้อง ผมว่ามันบ่น่าจะถืกดอกครับ เพราะว่ากองข้าวมันถูกฝนหมดแม่ครับ จั่งใดก็ไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้องไป อ๋อพี่น้องรุ่นหลังนี่ครับผม กองข้าวแตกบ่ บ่มีโตมากินไหมโอ้ย ฝนก็ตก หนูก็บ่มี โอ้ยามอีกหลังครับผม เป็นจั่งใดหลังนี่ เงียบอีกแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งอีกหลังครับผม คือใส่ไว้จุดนี้นะครับ นี่พี่น้อง กองข้าวน่าจะแตกครับผม ลุ้นเบิ่งครับผม นั่นพี่น้อง เอาแล้วครับผม หนูครับผม ลูกหนูพุกครับ ลูกหนูแพง เอาจนได้คิดว่าบ่ถึกแล้วไหม หมดต่อหมดเลย เอาพี่น้อง ตัวแรกมาแล้วครับผม ตัวแรกแห้งหมานมาแล้วครับ คิดว่าบ่ถึกแล้วไหม ก็ฝนมันตกแห้งไหม กองเขามันเปียกหมดเลย เอาถึกแล้วครับผม ตัวแรกได้พอปิ้งอยู่ครับผม เอาพี่น้อง ได้แล้วครับ หาคูมันอีกสักตัวก็ได้พออ่อมแล้วครับผม กับดักขึ้นสนิมหมดเลยครับ เอามีแต้มอยู่ กองข้าวแตกบ่ นั่นพี่น้องกองข้าวแตก แต่เป็นหนูน้อยไหม เฮ้ยหนูน้อยมากินก่อนอีกแล้ว ครับผม หนูน้อยอีกแล้วครับผมมื้อนี้ หนูน้อยมากินก่อนอีกแล้วครับผม โดนครับโดน อุ้ยพี่น้องมีแต่หนูน้อยครับผม หนูน้อยมากินอีกแล้วไหมครับมื้อนี้ หนูแผงนี่แหละครับเอ้ยหนูคั่วครับผม หนูคั่วมากินก่อนอีกแล้วครับ เอารุ่นอีกหลัง ถือบ่หลังนี่ นั่น นั่นพี่น้อง กองเขาอู้ยพี่น้องจูดกูดเลยครับผม อู้ยพี่น้องอู้ยตัวใหญ่คักครับ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบักจุดกูดครับผม อุ้ย หางเขานี่ก้อยเลยครับผม เอาแล้วครับผม ตัวเมียครับผม ตัวนี้ตัวเมียอุ้ยจูดกูดเลย เรียบร้อยครับมื้อวานกินโบราณครับผม เข้าการข้อเลย อุ้ยเรียบร้อยครับ ไผว่าฝนตกมันบ่กินไหม เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยบักจูดกูดเลยไหม เอาพี่น้องอุ้ยบักจูดกูดครับผม บักจูดกูดใหญ่เลยครับ เห็นบ่พี่น้องอุ้ยหมาแล้วครับหมานหมานหมานมือนี้ ได้ตัวหนึ่งครับ สุดยอดเลยครับผมมือนี้ ได้ที่เด็ดแล้วครับผม สุดยอดพี่น้อง เก็บก่อนครับปุ้ย ในที่สุดก็โดนครับ ปองเอาสองข้างแล้วครับผม บ่ถือไหม เป็นจังได เมื่อวานถือตัวหนึ่งได้อยู่นี่ บ่ตายนะมื้อนี้ถือบ่ เอาพี่น้องเอา เป็นไดมันบ่อยู่ไหม อุ้ย บ่อยู่ครับผม มีแต่ขนมันอยู่ครับ นั่นพี่น้องมีขนติดอยู่ครับ แต่บ่อยู่ อุ้ย เสียดายเด้ มีขนมันติดอยู่ไหมครับ อู้ยพี่น้องขุยมันไหม เพิ่งจะขุดเมื่อคืนนี่ครับผม อู้ยพี่น้องขี่มัน โอ้ย คือสิโตใหญ่ครับ นี่ขี่มันครับผม ครอบครัวนี่เป็นครอบครัวเลยครับผมนี่ โอ้ย พี่น้องมันกินมึงไหม ขุยมันวันหลังวันหลังวันหลัง นี่พี่น้อง แสดงว่าเป็นครอบครัวนี่ มีทั้งขี่เล็กขี่ใหญ่มีขี่ แบบนี้ครอบครัวแน่นอนครับ วันหลังมาจัดการอีกครับผม ตรงไหนนอ จำจุดลงไม่ได้ ตรงนี้มั้ง บ่ถือครับพี่น้อง หลังนี้บ่ถือ หนูเล็กมากินก่อนไหมครับ อ๋อพี่น้องเข้าไม้หลังสุดท้ายครับผม เมื่อวานนี้มีโตอยู่เด้ บ่รู้ว่ามื้อนี้จะมีโตบ่ ส่องเบิ่ง เอา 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 บ่มีโอ้เอา หนู โดนครับผม ยังบ่ตายไหม นี่พี่น้อง ลูกหนูมา เอาขออนุญาตปิดชีพก่อนเด้อครับ อย่าว่ากันเด้อครับ เอาพี่น้องตัวสุดท้ายเป็นลูกมันครับผม ลูกมันน่าจะออกก่อนแม่มันครับผม เอา นี่ พ่อได้โตอยู่ หาหกโตอยู่ครับผมมื้อนี้ไปพี่น้องสรุปผลงานกันครับ เอาพี่น้องสรุปผลงานมื้อนี้ครับผม มันก็ได้หนู คั่วมา สองตัวน้อย ได้หนูพุกน้อยอีกสองตัว กับบักแผงใหญ่ อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผม บักแผงใหญ่ไหม กับหนูน้อยอีก4ตัว สรุปผลงานกับดัก16หลังมือนี้กะ มือที่2กะได้หนู5ตัวไหมครับ มือว่านกะ ได้5ตัวครับ มื้อวาน เหยื่อกองข้าวได้สามตัวพี่น้อง เหยื่อคอมฟอร์ต เหยื่อยาปรับผ้านุ่มไหม ได้สองตัวนะมื้อวานเนี่ย แต่มื้อนี้นะ เหยื่อกองข้าวได้ตัวเดียวครับพี่น้อง ตัวเดียวหนูแผงตัวเดียว เหยื่อยาปรับผ้านุ่มได้สี่ตัวไหม บักไงกับเหยื่อยาปรับผ้านุ่มได้เนี่ย กินดีอยู่เด้ครับผม กองข้าวแตกดีอยู่เด้ใส่เหยื่อยาปรับผ้านุ่มครับผม ลองรุ่นใหม่ครับ มื้อหน้าผมจะมา ให้อากาศมันดีก่อนครับผม ช่วงนี้ฝนมันตก ให้อากาศดีๆ ฟ้าแดดๆ แล้วผมก็จะพาพี่น้องมา ลองเบิ่งเหยื่อกองข้าว กับเหยื่อผสมยาปรับผ้านุ่มว่าตัวใดมันจะกินดีก่อนครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งว่าคลิปหน้าผมจะพาพี่น้องไปหมายใดครับผม เอา ลุ้นๆ กันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอลาก่อน สวัสดีครับผม